รีวิวบ้านเด็กๆกันค่ะ นี่เด็กชบา ชวนเล่นตลอดเวลา อันนี้เป็นบ้านเด็กๆที่สร้างไว้ รกนิดนึงนะคะ ของเยอะมากเลย นี่อันนี้เด็กมะลิ อันนี้เด็กชบาค่ะ เฮ้พี่บา ตุด ตุดกงเลยนะ ตุดกงเลยนะ ชวนเล่น อ่า มาดูห้องแรก นี่ก็เก็บของเยอะแยะมากมาย อ่า อันนี้คือห้อง ห้องชบา ห้องมะลิ อันนี้เป็นห้องลีโอไลออน ยังมีของเก็บอยู่ อ่ากำแพงก็ลอกหมดแล้ว เด็กตะกุยตะกายกัน อันนี้เป็นใส่น้ำ อันนี้เป็นห้องมีพัดลม แอร์ให้เด็กๆ อันนี้เป็นห้องข้างนอกก็จะเก็บของแล้วเป็นเตียงไว้นั่งเล่นกับเด็กๆค่ะ เก็บของ รกนิดนึง แอ้มะลิ